สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน YouTube นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้จะมา สื่อสารไปถึง ทุกรพ.สต.นะครับ และ ทุกโรงพยาบาล ที่เกี่ยวข้องกับอสม.นะครับ คือตอนนี้ ทางสมาคมฌกส.อสม.นี่เปิดรับ คู่สมรสอสม.เข้าเป็นสมาชิกฌกส.อสม.และเปิดรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านสุขภาพภาคประชาชนเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกฌกส.อสม.แต่ว่า ในระดับ ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยยังไม่ได้ทราบ ขั้นตอนและยังไม่ได้ทราบ User Password ที่จะล็อกอินเข้า พิมพ์ ใบสมัคร คู่สมรสอสม.ให้กับผู้สมัครนะครับ ยังไม่ทราบเพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่ทราบวันนี้ขันอาสาช่องโชคดีดอนยูทูบอาสาให้นะครับก็ประสานงานกับ สมาคมฌกส.อสม.มาให้โดย เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับกับอสม.นะครับดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ลิงก์ที่คอมเมนต์แรก และลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ เป็นข้อปฏิบัติต่างๆเกี่ยวกับ คู่สมรสอสม.สมัครสมาชิกฌกส.อสม.และข้อปฏิบัติต่างๆเกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่จะสมัครเป็นสมาชิกฌกส.อสม.ในการกรอกแบบฟอร์มใบสมัครผ่านระบบออนไลน์ในการพิมพ์ใบสมัครผ่านระบบออนไลน์จะ อยู่ในเอกสาร ที่แนบไว้ให้ดาวน์โหลดเป็นเอกสารของสมาคมนะครับที่แจ้งไปจังหวัดต่างๆนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่รพ.สต.หรือท่านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับอสม.ก็ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกและลิงก์คำอธิบายใต้คลิปนะครับ บทบาทของพี่น้อง เจ้าหน้าที่รพ.สต.ก็คือจะต้องปริ้นแบบฟอร์ม ยินยอมไม่หักเงิน จากบัญชีธกส.ของพี่น้องอสม.เนี่ยมาให้พี่น้องอสม.กรอกและถ่ายรูปเพื่ออัปโหลดเข้าสู่ระบบ ซึ่งอสม.เขาจะ คู่สมรสอสม.เนี่ยเขาจะ บันทึกข้อมูลทางระบบออนไลน์ก่อนเมื่อบันทึกข้อมูลทางระบบออนไลน์แล้วเขาจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยเลขประชาชน13หลักของคู่สมรสอสม.ที่บันทึกข้อมูลในระบบออนไลน์แล้วเจ้าหน้าที่ก็สั่งพิมพ์ออกมาให้เขาโดยล็อกอิน ด้วย User Password ที่จะเข้าไปพิมพ์ใบสมัครให้กับอสม.คู่สมรสอสม.นะครับเอาละครับ เมื่อทราบแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับที่เกี่ยวข้องส่วนเว็บไซต์ เมื่อเข้าที่เว็บไซต์ฌกสสม.com นะครับ แล้วนะครับมันก็จะเข้ามาหน้าเว็บแบบนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ให้กดที่เมนูสำหรับเจ้าหน้าที่จังหวัด พอกดปุ๊บก็จะเข้ามาสำหรับล็อกอินนี่ซึ่งหลายท่านยังไม่ทราบ Username Staff และ Password เอาวันนี้จะบอกครับ โดย Username Password สำหรับรพ.สต.พิมพ์ใบสมัคร คู่สมรสฌกสอสม และกรณีเจ้าหน้าที่พิมพ์ใบสมัครฌกสอสมของตัวเองนะครับ Username ใช้ตัวเลขนี้นะครับ Username ใช้ตัวเลข 00 แล้วตามด้วยรหัส 5 ตัวของรหัสสถานบริการสาธารณสุขของท่าน รหัสสถานบริการสปสช.นะครับ 5 ตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยเลข 00 Username ก็จะกลายเป็นตัวเลขมี 9 ตัวติดต่อกัน เข้าใจนะครับ โดยปกติ รหัสสถานบริการเนี่ยสปสช.ของหน่วยบริการสาธารณสุขเนี่ยจะมีตัวเลข 5 ตัว แต่ว่าเวลา สมาคมฌกสอสมเนี่ยเขามาทำเป็น username ให้เข้าใช้งานในระบบนี้นี่เขาให้ใส่เลข 00 ก่อนแล้วตามด้วยเลข 5 ตัวรหัสสถานบริการของท่าน และตามด้วยเลข 02 ตัว ก็จะเป็นเลข 9 ตัวนะครับ ทีนี้ password เป็น password ตั้งต้นมาให้นะครับ สถานบริการทุกแห่งจะใช้ password เดียวกันก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เสร็จแล้วก็กดล็อกอินนะครับ เมื่อกดล็อกอินก็จะเข้าสู่ระบบทำงานได้ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใบสมัครคู่สมรสอสมนะครับ พิมพ์ใบสมัครข้าราชการที่สมัครเป็นสมาชิกก็ศึกษาเรียนรู้เอานะครับ ก็จะใช้ได้นะครับ ทีนี้ปัญหาเมื่อกี้นี่คือปกติแล้วมันจะเป็นระบบสื่อสารทางตรงตามขั้นตอนไปหากันของผู้ปฏิบัติงานสมาคมแจ้งไปจังหวัด จังหวัดแจ้งไปเป็นตามขั้นตอนนี่จะบุคคลภายนอกจะไม่ทราบรหัส 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทีนี้มันมาเปิดเผยออกสื่อแล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหม รหัสผ่านเนี่ยคือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เพราะนั้นเพื่อป้องกัน ท่านก็ต้องเปลี่ยนรหัสสถานบริการของท่าน เมื่อท่านล็อกอินเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วเปลี่ยนรหัสผ่านครับ นี่แก้ไขรหัสผ่านนะครับ กดตรงนี้ เสร็จแล้ว อยากได้รหัสผ่านอะไรก็พิมพ์ลงไปเลยครับ เป็นเลข 9 ตัวนะครับ พิมพ์ไม่ให้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยเสร็จแล้วก็บันทึก เสร็จแล้วพอล็อกอินเข้า ครั้งหน้า ก็ใช้รหัสที่ท่านเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นี่แหละครับ เข้าใจนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับ ฝั่งรพ.สต.ฝั่งโรงพยาบาลที่ ยังรอ User และ Password อยู่นะครับ ก็ จะได้ใช้ประโยชน์พิมพ์ใบสมัครให้กับ คู่สมรสอสมและได้ใช้ประโยชน์ในการ กรอกแบบฟอร์มออนไลน์พิมพ์ใบสมัคร เจ้าหน้าที่ที่จะสมัครฌกส.อสม ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ